สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ อ่า ใกล้วาเลน เอ้ย ไม่ใช่วาเลนไทน์สิ ฮาโลวีนนะครับ <coughs> น้องๆหลายคนก็คงจะอยากวาดผีเนาะ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาวาดเป็นฟักทองใส่หมวกแม่มดกันนะครับ อันดับแรกเลย ฟักทองเราจะวาดเป็นคล้ายๆกับวงรีนะครับ มันก็ไม่รีมากนะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วฟักทองเราจะไม่หันหน้ามาตรงๆนะ เราจะหันข้างแบบนี้ เราก็จะวาดเป็นกลีบฟักทองหนึ่งอัน ไม่ต้องเป๊ะนะครับ ฟักทองมันจะมีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวได้ กลีบฟักทองอีกอันหนึ่ง ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ เราจะมีกลีบฟักทองอยู่ ในด้านที่เราเห็นในภาพนะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อันนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกตาเข้าไป เราจะเอาแบบง่ายๆ เป็นตากลมๆก็พอ จริงๆเราสามารถออกแบบนะครับ เป็นตารูปแบบอื่นๆที่มันน่ากลัวน่ากลัวได้ เราจะเอาแบบง่ายๆก็พอ น้องๆจะได้วาดได้นะครับ ต่อมาก็ปาก เหมือนกันเราเอาปากง่ายๆนะครับ มีฟันหลอให้ด้วยข้างซี่หนึ่ง เอาซี่ข้างล่างด้วยก็ได้อ่า อันนี้เราก็จะถมดำนะครับ ปึ๊บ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  เนี่ยตัวฟักทองเราเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะใส่หมวกแม่มดให้นะครับ หมวกแม่มดเราก็จะวาดเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปก่อน ปึ๊บ เสร็จแล้วเป็นสามเหลี่ยมหักๆ แบบนี้ แล้วก็จะบานออก นี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นผ้าคาดที่หมวก นี่ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เลื่อนลงให้มันกลางจอสักหน่อย คราวนี้เราจะลบตรงนี้ออกเนาะ นี่ ลบออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับภาพวาด อ่า ภาพร่างดินสอของเรา ต่อมาเราจะตัดเส้นเนาะ เอาปากกามาตัดเส้นเลย ปึ๊บ เอาปากกามาตัดเส้นนะครับ อันนี้เราจะตัดเส้นเฉพาะ ส่วนที่เป็นเส้นรอบนอก นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาปากกาที่มันเล็กลงเนาะ มาตัดเส้นส่วนที่เป็นเส้นด้านในนะครับ อันนี้เรา ตัดเส้นรอบนอกไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อ่า ช่วงตรงนี้มันเป็นช่วงที่เราจะถมดำนะครับ ก็ใช้ปากกาหัวใหญ่ๆ จะได้ถมดำเสร็จไวๆ ก็จะง่ายๆนะครับสำหรับ ฟักทอง ใส่หมวกแม่มดอันนี้ไม่ยากมาก ลองวาดตามกันได้เลยเนาะ ถมดำลงไปนะครับ อืม เอาละ ต่อมาเดี๋ยวจะใช้ ปากกาที่หัวเล็กลงนะครับ มาตัดเส้นด้านใน ให้สมบูรณ์ ปึ๊บ ลวดลายของผ้านะครับ แล้วก็ ปีกหมวกอีก อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ปีกหมวกนั่นแหละเนาะ อ่า ขอบของฟักทอง นี่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ ฟักทองใส่หมวกแม่มดของเรา เห็นไหมว่ามันไม่ยากเลยเนาะ ใครชอบนะครับ ลองหัดมาวาดตามดูกันได้นะครับ ใกล้ ฮาโลวีนแล้วเราก็จะได้มี การ์ตูนผีเนาะไป วาดตกแต่ง ในส่วนที่เราต้องการได้เนาะ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครต้องการให้วาดอะไรเพิ่มเติม หรือเป็นรูปผีแบบไหนแนะนำมาได้นะครับ จะได้เอามาวาดให้ดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ